น้ำกะละมังนี่แหละจ้ะใส่เกลือ3ถ้วย
ครับวันนี้มีการอบรมกลุ่มสตรีนะครับ การทำปลาทู
แต่ว่าเฮาบ่ถิ่มเกลือเด้อจ้ะเพราะว่าถ้าเฮาแช่เกลือแล้วเฮาแค่ขี้มันออกแล้วเฮาก็มาลงเกลือคือเก่าเฮาถิ่มเกลือบ่ได้จ้ะเอาลงเกลือ
ตำพันทูหนึ่ง
จ้าแม่
เกลือเม็ด
ทะเล เกลือบักเม็กค่ะจ้ะ นี่จ้ะแต่ว่าตัวที่ว่าแข็งเนี่ยเฮาเอาใส่จ้ะเอาใส่
เขาเอิ้นเกียร์บักเอก
จ้ะ
เกลือไหม
นี่คือขั้นตอนแรกครับ
ขั้นตอนใหม่
ขั้นตอนแรก
มันสิได้แซ่หลายเทียตัวนี้
เพิ่นนี่มีการแช่น้ำเกลือ
เพราะว่าภาชนะเฮาหน่อยอยู่แต่ว่าก็
แฟนถือไม้ให้พิธีกรเขาหน่อยลูก
ใส่มือไปน้ำ
ใส่น้ำไปอีกแน่น่ะ เปิดน้ำไหมจ้ะ
เปิดน้ำไปอีกจ้ะ
บ่ได้พอหยังที่บ้านใหญ่
ค่อยแดง
ไปหาเองเด้อ แต่ว่า เราต้องละลายให้มันนิ่มก่อนเนาะ
กะละมังเท่านี้เฮาก็ใส่ประมาณ2ถ้วย
ใส่เกลือเม็ดอย่างเดียว
ใส่เกลืออย่างเดียวแล้วก็ละลายมา
น้ำ เปิดน้ำเปิดน้ำ
เอามาเป็นโตลงโตนิ่มไปแม่
ใส่
จ้ะ
หันแล้ว
แช่แม่พ่อก่อน
เอาน้ำเขาคือบ่ไหล
บ้านเฮาขายเข่งละ50 บาทบริจาคโตจำ
สองตัวหา
จ้าสองตัว50 บาท จ้า เฮาแช่เฮาตะขัข้ามเบื้องจ้าให้ตัวมันนิ่ม
ตัวมันนิ่ม
ตัวมันนิ่มก็ใส่ได้จ้ะ
ตัวนิ่มใช้ได้
จ้ะตัวนิ่มแล้วเฮาก็จะได้เอาขี้มาออก ขี้ออกแล้วเฮาก็มาแช่อีกทีนึง
กระมังเขาหน่อยเกินไปบ่เนี่ย
เกลือสองถ้วยแม่กระมังแต่ว่าเฮาก็เกลือสองถ้วยจ้ะ
มาออกให้หนีนะบ่ได้บ่
กระมังซ้ำนี่สามถ้วย
จ้ะกระมังซ้ำมีสามถ้วยจ้ะสามถ้วยนั่นน่ะ
กระมังเขาบ่มีอีกจ้ะ
ตักถ้วย
น้ำจ้ะปิดได้แล้วน้ำ
ล้างแช่ล้างทั้งละลาย
เอาหวังว่างซอยกันก่อนมาใส่หนีซะหนีพูดไปเลยค่ะมันจะได้ใส่กระมังมันจะได้เร็วขึ้น
แม่จ้ะได้จ้ะ
ก่อนมา
ก็เอาน้ำใส่เลย
เอาน้ำปลานิ่มแล้วไหมจ้านี่
เอาน้ำใส่เลยสายเดียว
เดี๋ยวจ้ะ
แม่เอาไปใส่หันมาใส่กัน
บ่จะเอาน้ำใส่เลยแล้วก็สายเดียว
อันนี้
โอ้โหฮอด
<laughs> มิตรวัน
เอาไว้ก่อนจ้ะแม่เอาไว้ก่อนจ้ะว่า ออกจากนี่เฮาจังสิเอาไปแช่
เปิดน้ำไป
เปิด
ก็ใส่น้ำเกลืออีกจ้ะเฮาถิ่มเกลือบ่ได้เพราะว่าถ้าถิ่มเกลือมัน
ไม่ได้เหยียบสายน้ำ
สรุปแล้วนะคะทุกกะละมังจะต้องมี
เกลือจะต้องมีเกลือจ้ะจะต้อง
ไม่ประดังสิ
ปล่อยรถดับเพลิงมาแม่
แม่เอารถดับเพลิงมาผูกทูบก่อนเรา
เอาเกลือมาวางตรงนี้แปมให้น้ำเขาละลายลงไปเลย
เกลือจะสวย
เขาตกหาวิธีการเทลงตัวเนาะ
ถ้ายายบ้านนั้นเอาใส่
เออนั่นแหละเย่
สี่ถ้วยมาอีกสี่ถ้วยค่ะ
หก
หกถ้วยซะ
หกซะ
เครื่องต่อเครื่องหมดได้ถึงแมนใส่หกเลยสอง
เต็มเต็ม
เดี๋ยวบอกเมฆอยู่กันกันว่าเป็นก้อนทั้งสี่ก็ได้
เอาเป็นถ้วยเนี่ย
จ้ะ
ส่วนหาส่วนบอกคนเจ
เพราะว่าเสียวไว้หม่องนี้เพราะว่ายามน้ำที่ออกมาสิลงหันพอดีคันจะไปเฮ็ดพุ่นมันได้จื้น <laughs> อีกเจ้าแรกได้เข้าห้องเนาะครับ
ใหม่มันสิตาย
แม่มันสิตายนี่
เอาบอกข้าวเขาปลูกเท่แล้วแถมมาอีกจักหน่อยแน่มันบ่เต็มถ้วยนะมาตรฐานบ่ถือโอ้ยต้องเฮ็ด
ทีละไล่
เทเลยเด้อพ่อแล้วจ้ะ
โอ้ยให้วิทยากรเพิ่นพาเฮ็ดเด้อว่าไม่เอาใจเจ้าของหามันเข้มอีกก็ได้
ถ้ามันบ่อ่อนถ้าโตมันบ่อ่อนถ้าเฮาเอามาทิ่มมันก็สิเปื่อยจ้ะมันก็สิ
เอาอีกจักหน่อยผมจะเห็นการจกใส่จกขี้
ยังไม่มีมันเข้าไป
เออ
เอาไปทำนี่มันจะ
มันเปื่อยบ่ถ้าเฮาโจกขิงโจกบ่ได้เด้จ้ามันสิแตกหมดนี่มันแตก
ลองเขาเรียกหาตัวนิ่มที่แปม
อันนี้เดี๋ยวนี่นิ่มเอาออกไปนี่
อันนี้นะยาย
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นจกให้ผมเบิ่งกันน่ะจกจังได๋อะ
ระยะเวลา
เอาตัวใดก็เอา
เพราะว่าพวกนั้นแช่ก่อน อย่าไปมั่ว
ยกขึ้นเนี่ยอันยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนำใส่ซ้อนเบิ่งเอาครับนั่น
อาวุธสำคัญคือช้อนไงคะ
แดกเข้าไปได้ไหม
เออเอายัดเข้าไปใน
ช้าช้า
นายกขอ
ทำช้าช้ายกสูง
บ่เฮ็ดเทละโตเฮ็ดตัวนี้สักวันจังยกยืนขึ้นว่าเอาเบิ่งบาดนี่จกขี้ออกจกจังไดมันจึงบ่พัง
เปลือกมันน้ำเลยนะจ้ะ
อันนั้นเอาไปทำไตปลาได้นะ
วันนี้ก็เอามา
ปลาแดกได้
ได้จ้ะเราเอามาแช่ตรงนี้
นี่หลังจากเอาใส่ออกแล้วมันจะเป็นโตอยู่กับลงมาแช่น้ำเกลืออีก
คือทุกน้ำจะต้องเป็นมีเกลือหมดใช่ไหมคะพี่ยากร
จ้า มันเป็นว่าเฮาจะออกจากน้ำเกลือไปไว้อันโต
เอานั่งนั่งลงไปเขาเจ้าเห็น
นั่งขึ้นนั่งเก้าอี้เออเอายังก็ได้เอายกขึ้นมา
เอาเลยเด้อ
จกเข้าไป
เอาหางสอดเข้าไป
ติ๊กต้องมาซูมด้านนี้ลูก
เป็นพวงเลยจ้ะเป็นพวงเลย
เออ
นั่นล่ะ
วิทยากรรอบนั้นจกได้หัวใส่ขี้มันบ่ได้ขี้ไหมคะเนี่ย
ได้
โอ้
ออกเบิดแล้ว
โอ้
กลัวไม่ได้ขี้เหรอคะพี่ประหลัด
ท่านวิทยากรช้าๆนะคะ
ช้าๆนะคะเอาอีกตัวเอาตัวนิ่มๆก่อน
เอาใหม่เอาใหม่ดูจก
เอาวันนี้ผู้ใดสิลองจกเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นิ่มๆก่อน
ให้เราเห็นให้เบิ่งจะ10 โตเจ้าก็จะฝึกจกมันสิหัวขาด
ตัวนี้มันสิขาด
นั่น
วางกลางๆแกมันขาดนะครับเบิ่งเอานั่นน่ะ
เอาจกช้าๆวิทยากรจกช้าๆค่ะ
ใส่หางซ้อน
เอาขี้พี่ประหลัดน้ำนานละ
เอาขี้เอาขี้จะทำปลาแดกไปขายกลุ่มนี่แหละ
เฮ็ดปลาแดกใส่ตำ
ปลาแดกตำบักหุ่งเนี่ย
เฮ็ดหม่ำแซ่บอยู่จ้ะเฮ็ดหม่ำ
นี่ละ
เอาเก็บปลาใส่เลยเก็บปลาใส่เลยค่ะเก็บปลา
จ้ะ ต้องแซ่เกลือ
เก็บปลาใส่น่ะไปใส่ถังนั่นเออใส่เลย ใส่เลยค่ะใส่เลย
แข็งไม่แข็ง
หักข้อได้จักตัวไป
ยัง
ยัง
ก่อน
พ่อคอยทานได้หักข้อสิ
พอมันสิโจรวินจนสิฮอดจะหักหัวอีก
ไม่ท่านนายกต้องหยุดคลิปสิคะ3 ชั่วโมงท่านนายกเดี๋ยวคลิปหนึ่งค่ะสิไปหอดนะข้อ
ไปหอดขั้นตอนนั้นเดี๋ยวคลายไม่อีก เอาทีละ
เอาเก็บไปใส่ช่วยกันค่ะมันจะได้ชั่วโมงตรงกัน ระยะเวลามันจะได้เดียวกัน
เออกะละมังไงคือจังซี่พี่น้องบานนี้เอาซ้อนมาจกซอยกันโลดบานนี่
สอดแกกเลย
เออบอกกันอยู่ในหม่องนี้เลย
อาวุธ
เอาอาวุธมาเอาซ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิได้หักข้อนะ
เอาดู
แม่น
ดูดูดู
เกียร์มันตัวนั้นต่อ ตัวนี้มันนิ่มจังใส่เกลือ ให้มันนิ่มก่อน
เอาไว้ใส่ตอนที่เราจกแล้วแหม
เอาอันย่างหน่อยๆให้ตัวแทนหมู่บ้านละคนน่ะ หมู่บ้านละคนเอาซ้อนมา แล้วก็ให้การจกใส่ซะก่อน
ยกใส่
คือผู้ให้มาปฏิบัติผู้หนึง จะไปสอนกันอีก
ป้ายกขึ้นหน่อยค่ะป้ายกปลาขึ้นหน่อยค่ะที่จกแล้วอ่ะ ยกขึ้นจ้ะป้า
ให้ตัวนี้มันขาด
ย่าให้ตรง
อย่าให้ข้างมันขาด
แล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือเนาะ อ้าวบาทที่นี่ต้องจับมันนิ่มก่อนเนาะ
เขียนชื่อไว้
ไปอาอีเจ้าจกนั่นเห็นมันบานบาดเอาได้เจ้าจกอะ
ว่าเป็นยา
เออมัน เออไม่ผ่านตัวแรก นี่ให้มันเป็นสิให้มันนิ่ม
เดี๋ยวลุกขึ้นเอาสายยางหน่อย
แข็งอยู่มือนี่
ๆ
นั่งดูไม่เท่าลงมือปฏิบัติ
เอาย่างหน่อยๆหมู่บ้านละคนนะครับเด้อ
ค่ะมันจะ
มีช้อนครบทุกคนนะคะ นั่งดูไม่เท่าปฏิบัติ อ้าว เอาถอยออกมา
เอานั่นละไอ้เออ คือมันอ้างกัน นะขยับมา
กะละมังนี้ใส่
ใครอยากมาเฮ็ดซอยกับซอยบาทหมู่บ้านละสองสามกันบ่เป็นหยัง ครับผม
เอามั่งนี่ใส่เกียร์เท่าไหร่นี่ สองถ้วย สองถ้วยบ่เอามาไหม สองถ้วยนะ ใส่เกลือด้วยถ้วยหนึ่งเนาะ
เอาน้ำไปอีก
ช้อนสิใส่น้ำเยอะ